พร้อมหน้าทั่วครับ จะย่างไส้หมูเมื่อนี้ <coughs> ไว้ลงคลิปด่วนแล้ว ครับไส้หมู กับลิ้นหมู ไปไปแล้ว นี่
เขาภาษาก็บ่ได้เข้าว่าสิบ่ออกตามไปไง
เออ
ก็ยังได้ออกอยู่
อย่าเพิ่ง
บูมบี้มาเล่นพี่เด้อ มาเด้อมาเล่นพี่ เราสาวแอร์คุณสาวแอร์เดินไม่โก
ไปวัด
<laughs>
ฝากไว้ ถ่ายคลิปอยู่
ตายก่อนห้าเห็นเห็นถูก
เอาไม่ว่าฝากไปก่อนสีบ้างเลยท่าน
นมก่อนจะได้แข็งแรง
ไปกินตามตีตามมือ แกงก็เรียก
ฮะ
เล่นวะ
บ่อย
หลายอย่างเลยก่อน
มันหอนลวกแล้ว
เดี๋ยวเพิ่นมาเดี๋ยวบ่ได้ช่วย นี่คือไส้ ไฟหาก็มากล้าหักแต่บัดนี้มื้อนี้ โอ้ตกแล้วตัวนี้
พรุ่งนี้วันจันทร์
ได้ไหมได้ไหม
ไปสิหอมนั่นแม่แล้วเนาะ
ใกล้แล้วเนาะ
จะได้ไปตัดชุดปกติขาวใหม่อยู่ ชุดเก่าน่ะมันใหญ่
กินหอดแม่แล้วบัด
<laughs> มันโดนแล้วมันมันใหญ่
บ่มีแม่มันเข้ากัน คิดถึงแม่ขึ้นมา น้ำตามันก็ไหล อ๋อ เนี่ย โอ้ย อ่าเว้ย
อย่าบุก
อย่าเพิ่งจมเด้อ <laughs> ได้ตกอยู่
<laughs> ที่เอาโหระพามันพร้อมอยู่ข้างล่างจ้ะ
เอานี่เดี๋ยวกินมันก่อน
ลืมเก็บผ้าห่มฝนก็สิบ่ตกเนาะแม่เนาะ
บ่
เปล่าเด้อ
จะตกเด้อ
มื้ออื่นซักผ้าปูที่นอนวันนี้ซักผ้าห่ม
เขาสักอยู่หรอก พอผ่าไม่อยู่ เป็นการย่างทานครับจังหอม หอมเหมือนแต่ว่า
โอ๊ย
เพราะว่าใส่หอมอยู่ ข้านไปกันสินเอ้ยวะ
อย่าลืมให้น็อตเขาเบิ่งเมลให้เด้อ
ครับ
หากเผื่อมันก็จะส่งมาแล้วบ่
ครับครับ ได้ได้
เพื่อนก็จะเป็นปล่อยหางเพื่อนคักเนาะ โอ้ ดังแล้วก็ได้ เพื่อนนาย
นี่ครับ
ฮัลโหล
สุกแล้วครับเป็นอันซิม
ถูกหรือเปล่าคะ
สุกสุกครับสุกมาสุกไงจนใหม่
จะสมมุติเอาให้ ว่าแต่สมมุติสมมุติอ่ะ
ยำก็ มันยำแล้ว
เห็นไหมคะ หิวเข่าไปหรือเปล่า
ยางลิ้น
ยางลิ้น
เอา เห็นไหม
อืมกินน้องแกน
เออเอออย่าตีน
No.
ซอยลิ้นครับโอ้
ซอยถี่ครับ
ซอยทีซอยที
ขนาดครับซอยถี่
นำโดย น็อตขาโจครับ
สูงชะลุดตุดปอดยอดขุนพล
<laughs> ไปไปให้เราหน่อยนี่ขาดสอง
แม่งมันสิลอยลูกเอาหลอดดูดนี่แม่งบ่เข้าหลอดอยู่แล้ว ไม่ต้องเอา
สำเร็จรุ่ล่วง
มาเด้อหนิงเอ้ย
ย่างลิ้น
หยิบมันออกเลย
เฮ้ยน็อตมานั่งเลยนั่งรถเดี๋ยวไอ้
ถูกหรือเปล่า
คันใส่หลอดดูดอัน
ย่างอยู่
แม่งแม่งบ่เข้าหลอด
ไม่
แม่งแม่งสิลอยอยู่เทิง
ผมคนนี้เป็นยังไง
ฮะ
ผิวน้ำ
โอ้น้ำล่างไหมของแย่อะไรกันเลย
โมแมน ไม่นอนไหม
เฮ้ย
มันเป็นตะนังแน่นอน
บอบอ เดี๋ยวไอ้สิอันนี้ มาใหม่อยู่
แอร์เขาไม่ได้แอร์เขาแสบๆท้อง
เอาเขาข้างหลังไหมเลย
โอ๊ะ <laughs> เห็นแล้วเห็นแล้ว
สิบไหน
ฮะ
เจ็ดเท่า
ซิมบ่ ซิมก็ได้บ่
นำด้วยไอ้ไส้ไงครับมื้อนี้
บ่ทันได้กินได้นี่
พักเต็มที่ครับ คือเราอะไรเบงหน้ามือน
ฮะ
ล่างก็บอกพักได้
ล้างล้างล้างแล้ว นะครับต้องก๊อกนะครับน้ำปะนะอย่าให้ขาดครับถ้าน้ำปะนะขาดเมื่อ
ว่า
ขาเชื้อซะก่อน
ไรนี่ อ่าขาดเสียแล้วก่อนอ่า ถ้าน้ำปะนะขาดนี่คือสิบ่ได้ครับ ร้านน้องแก่นคือสิ บ่ได้ขายเลยเรา <laughs> น้ำปะนะ ยังอยู่นี่ บ่โอ้ยอย่าเข้ากล้องเอาเอา
ไว้
เอากล้องเอา
นอนจะมานอน
เออขาผู้
เติมหมดละ
ไปกันแล้ว เธอก็ยื้อเอาเด้อน็อตเอ้ยเอาน็อต
เดี๋ยวตัว
เอาเอาโอ้จากเอียงหรอกดับมุกบังบังบังอยู่เฮ้ เอาไว้สิ อันนี้ลิ้นครับลิ้นกุ๊กกุ๊กลิ้น มาไหมยายอะไร ไม่ไอ้บนสัมภาษณ์เพื่อนกันนะ ไปยังไงมื่อนี่ <laughs> สัมภาษณ์กันนะไอ้ สัมภาษณ์กันนะยายอะไรครับ
ว่าไปสมเด็จนั่นไปไป
อย่ามาพี่วะอย่ามากินน้ำเขาอยู่ไหม
ไปจากโมง
ไปเที่ยงค่ะ
ไปเที่ยง
ไปเที่ยงกลับมาฮอดบ้านนี่จักโมงครับ
หกโมงแรง
หกโมงแรง
อ่า เป็นแต่สงสัยวะครับ
จักกิโลครับจากสมเด็จมาฮอด
เป็นแต่สงสัยวะ
บ่นับค่ะว่าชิวๆฟังเพลงไปนับ
สามชัย
เอาหลายๆนะ
อืมเป็นแต่สงสัยวะอืม
เลยสมเด็จนะ
ฮะ
เลยสมเด็จไปพุ่นเอาเมือง
ไปโคกสีมาเลยไปไกลโคกสี
โคกสีคือบ่เห็นรถไถจอด
ไม่ได้ไปโคกสีไปโคกสีมันสิมาเนาะ
ปิดเด้ โคกสีปิดเด้
ปิดจังไหนมันสิปิดรถเต็มรถเต็มเต็นอยู่
เต้น เอา
เมื่อนี่ปิด เมื่อนี่ปิด
มาไหมเอ้ย
กินกินแล้วกินนอน
กินกินครู
อย่าไปกินดีข้างหลาย
อื
กินเลยกินนอน
ม
กินแล้วนอน
นี่แหล้ว นอนหมดแล้ว
นอนแล้วก็ลืม
ครับน้ำจะอร่อยไหมครับ
อืมก็อร่อย
อู้เรา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งบอกเพิ่งบอกเดี๋ยว
สามล้านบ่อยู่อีหลี เก็บไว้โลด
รักษาเรา
อ่ะ ไอ้ซิมซิมซิมอีกตัวนึงไอ้เดี๋ยวจะ บอก
ไอ้ตังเนี่ย
แฟนคลับแล้วเดี๋ยวบอกแฟนคลับแล้วจะ
เนาะ
บอกท่านผู้ชม
บอกท่านผู้ชมแล้ว
อืม
ท่านผู้ชม
อืม
แล้วครับจะยกแล้วครับ
ยำคำแรก
บอก
<laughs> โอ้ทาทาน้ำปะนะทาน้ำปะนะ
อืม
อันนี้กินยังนี่ ฮะ ถ้าไปกินกับเมื่อนอนไป เออไม่กินมาม่าเสยอยู่ของพายกินตอนนี้โอ้คือยังบ่แซ่บนี่เด้นี่ ยังไง
เริ่มพักไว้
โอ้เตรียมพักไว้แล้วอ่ะเตรียมพักไว้แล้ว อย่างลิ้นครับกกลิ้นอันนี้คือกกลิ้นเดี๋ยวได้
ไอ้ของลิน
นี่กกลิ้นครับ
โอ้ของลินยางอยู่พุ่น แต่ว่าจะอยู่พี่
นึกว่าสุกแล้ว
<laughs> อ๋ออันนี้ปลายลิ้นครับอันนี้ปลายลิ้นไอ้อันนี้ปลายปลาย
อันนี้ใส่มันนี่นี่
บ่แล้วสิย่างกันเนี่ย
ปลายลิ้นนี่
ใส่เยอะนี่
แซ่บๆแล้วเอาไว้ที่หลัง
นี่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 ลิ้นไอ้ลิ้น
ไม่หรอเมีย
แล้วตัดกำลัง
ลิ้นลิ้น
อืม
โอ้ย
ไม่น่าเราบ่กินเนาะ
ลิ้นบอผมผมไม่ค่อยกินหรอกถ้าผมยัง นอนนั่นซอยหอมใส่
อืม
เอาเป็นหัวเลย <laughs> นี่ครับการที่ว่าแก้วบุโรโคเคครับผมเอาห่อนไว้
ฮะ
บอแม่นแต่ว่าห่อนนั่น
ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
หอนใส่ แปลได้หลายความหมายภาษาไทย
โอ
โอ้ยเสียดายเลย
้ ต้นต้นเลือกไปเลยได้เนี่ย
กรอบไหม
เอาไม่หักไปนะ เดี๋ยวครับ
เลือกไปแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
เอาไหมเนาะต้นไม้ไหลไว้พี่เต็มหนึ่ง
หัวจะเก็บมาจากทางบ้านกำลังงามเลยเหรอ
ใส่เพื่อนครูด้วยเลยเอาไว้เพื่อนครู
เดี๋ยวพับ
เมียงคำครับเมียงคำ
พับพับม้วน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 
เฮ็ดไปเฮ็ดมาคือยังแหนมแหนมเนื้องนี่แหละ
ม้วนสักก้อนนี่
มันมันมันหลายอย่างหมดนะ
ม้วนสักก้อน เอาไว้จับที่มันแน่นที่สุด
แน่นๆที่สุด อันนี้เลยโอ้อันนี้เตรียมไว้แล้ว
อันนี้เอาไปที่หลังเจอแล้ว
เอาไว้ที่หลังเตรียมไว้แล้วครับ
นี่ให้อาหารไก่
ครับไอ้ซ้ายครับ <coughs> อยากให้ถมบ่อถมดีได้ติดต่อได้ครับให้บุญครับ ถ้าอยู่ไกลนะครับอยู่ไกลบ่ไปเด้ <laughs>
อยู่ออสเตรเลียบ่
เออ ผักอีเลิศครับ ภาษาไทยเรียกว่าสัมพู
ฮะ
ชะพู
โอ้สะพูสะพู
ลำปางลำปางเว้ยลำพูนลำปาง
ฮะ หมอลำบาก
ผู้ลิง ลำปาง
อืม
ผู้ลิง
เนี่ย เดี๋ยวนายทัวร์ซิมมันก่อนจะ พอได้ยินแค่ <coughs> กินแต่น้ำปะนะ
ผู้บ่เคย
ฮะ
ในมันทัวกันโอ้ยเขาถามเลย
เนี่ย
เสริม
เคยถามนะ
กูไปเลี้ยวเบิ่งเออกูเบิ่งแล้วเนี่ยเออ
มาเลย
รู้แต่
โหระพาโหระพา
โหระพาครับ
สมุนไพร
ชัดเจนค่ะ
อ่า
เลิศ
อืม <coughs> เสียเสีย
สมุนไพรหมด
พบน้ำท่วมไหมครับเจ็บหน้า
ไม่
อืม
ในทัวตัดผมเนี่ย
<laughs> มันแกงมา